กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ทุกคนเด้อมื้อนี้พบพ้อกับช่อง บ่าวภูไทคือเก่า มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าข้าว ของนาบ่าวภูไทใกล้สิสุกหรือยัง นี่พี่น้อง กำลังใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิสุกแต่ว่าฝน ฝนมันตกช่วงนี้พี่น้องก็เลยบ่กล้าเกี่ยว แต่มันเกี่ยวก็สิได้อยู่ไฮ่สุกก็มีนำพี่น้อง ไฮ่หนึ่งมันสิมีสามสีเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวสุกนั่นก็มีตัวสีเขียวก็มี เพราะข้าวมันบ่สมบูรณ์ ข้าวมันบ่งามปานใดปีนี้ ฝนบ่ค่อยดีมันดีส่ำท้ายเนาะพี่น้อง รอเบิ่งนำกันพี่น้อง สิอัปเดตให้สิ พาพี่พาน้องเบิ่งข้าว อันนี้อยู่ทางใต้นะพี่น้อง ทางใต้พุ่น ขึ้นไปผู้ฮอดผู้พี่น้องเอ้ยเขา ฮอดเฮือน มันยาวพี่น้องเอ้ย มันยาวหลอดหลอดลงมา ก็หลายเติบอยู่แต่มันบ่บ่งามปานใด นี่พี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เปียงน้ำออกก็ยังบ่แห้งอยู่พี่น้อง ถ้าบ่เปล่งมันสิ เวลามันสุกแล้วเราสิได้เหยียบน้ำบ่ได้เหยียบขี้ตม เปื้อนก็เลยเปล่งให้มันแห้งก่อน หญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย หญ้ากับข้าวก็ส่ำกัน ซุมนี้มันเฮาเฮาดำก่อนก็เลยสุกไว มันมีข้าวเขียวนำแต่ว่า บ่หลายปานใดสี่ห้าไร่ อันนี้เฮาดำก่อนหมู่ ข้าวปีนี้บ่งามพี่น้องเอ้ยฮวงนิดหน่อยหนึ่ง ฮวงกะลอดกะแลด มันอยู่ เข้มป่านะ พี่น้องนะเขา รอบๆป่า มันนี่ก็ฝนสิตกอยู่พี่น้องไอ้มืดก็คืออยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอยู่ เขาสุกแต่ว่าเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ย รออีกประมาณสองอาทิตย์พู้นแหล้ว จังสิได้เกี่ยว จากสิได้จักสอบเนาะ ข้าวบ่งามได้ประมาณประมาณสี่ห้าสิบสอบนะพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่งามปีนี้ ปกติเพิ่นเฮ็ดก็ได้อยู่ร้อยกว่าสอบ ฝนบ่ดี หญ้ามันเกิด นี่พี่น้องหญ้า ฝนหลาย ข้าวมันก็เลยบ่งาม เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ ใส่ใส่ยาฆ่า โรคก็บ่ไหว ให้หนึ่งก็เป็น สองสามมื้อจังแล้วพี่น้อง ตัวมันสุกกว่านี้พี่น้อง สุกหมดเลยให้ แต่ห้องบ่ใหญ่ปานใด สุกหมดแค่มันเกี่ยวเกี่ยวได้นี่นะ แต่บ่กล้าเกี่ยวเพิ่นยันเพิ่นห้ำ เขามันสิบ่งาม ถ้าเกี่ยวมันแดดจังเกี่ยว ตัวให้สีคือกันนี่งามอยู่พี่น้องให้นี่ คือข้อมูได้ หนาข้อมูได้ให้ น้ำมันอยู่ดีให้ก็เลยงาม หญ้าบ่ค่อยเกิด อืมเป่งน้ำก็บ่ไหลเลย มาเป่งน้ำวานนี่พี่น้อง น้ำบ่ไหลซ้ำ สิได้มาเป่งใหม่แล้วน้ำ ตัวฟุ้งก็ออกก็มีนะพี่น้อง อันนั้นดำหละดำ ตอนนี้เขาดำ มันหลาตัวนี้เขาบ่ได้จูบน้ำตัวนี้ ดำน้ำพ้น ซุ่มนี้เขาจูบน้ำหมด ก็เลยแล้วไว้ งามกันให้นี่กับพี่น้องงามเด้อพี่น้อง เขา นั่นก็สิเป็นน้องป่า น้องบักใหญ่เลย อันนี้ก็ซ่องพี่น้องเอ้ย ให้เดียวแล้วพี่น้อง เป็นตะกร้าก็เล่น ดำให้สุดท้ายทาน้ำพ้น ก็เล่นก็ออก ซึ่งดำก้อนก็ สุกแล้ว อันนี้จะเป็นลอมพายพี่น้องให้เขา มันก็จริงงามๆก็ อยู่แถวโน่นเลยพี่น้อง ห่วงมันก็จะใหญ่กว่ากันพี่น้อง หนากว่ากัน ให้สุกเลยพี่น้องให้หมดเลย ดำก้อนหมูให้ มันเกี่ยวก็ได้เลย อันนี้พาพี่น้องมือแคมบ้านพี่น้อง เพราะเขามันงามสำหรับแคมบ้านแห่งมิตรหยาพี่น้องเอ้ย บ่งามไปทั้งบ้าน งามเป็นบางไฮ่พี่น้อง สังเกตไฮ่นี่สุกจนผู้ข้างนะสุก ข้างนี้บ่อยากสุกปานใด เขาบ่เสมอพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวผู้ไทคลิปต่อไปสบายดีพี่น้อง อยู่ดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน ไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย